รอบขอบสนามครับวันนี้เรามากันที่โรงเรียนบ้านเขาวง จังหวัดอุทัยธานีครับเพื่อร่วม กิจกรรมงานวันคล้ายวันเกิดของคุณหลงภาคภูมิครับเจ้าหนุ่มบิ๊กไบค์แล้วก็ร่วมในงานกีฬาสีประจำปีของโรงเรียนบ้านเขาวง เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันครับ
เครื่องมันแรง แต่ใจเราไม่ร้อน โอ้แม่งามงอน รอพี่ก่อนได้ไหม
เดี๋ยวนะลูกให้คนแก่เขาก่อน
ไหนก็ได้ดิ เห็นไหม
ปกติธรรมดาเจ้าของวันเกิดก็เรื่องเยอะอยู่แล้วนะคะ วันนี้วันเกิดก็เรื่องเยอะเข้าไปอีก
ใครรู้จักสรายุทธชัยคำดีบ้าง
ใครวะ ไม่ครับ
ตอบเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นเดียวกับคุณก๊อฟเลย ก็ ห้า ไม่เป็นไรครับปกติเขาก็กินข้าวสวนแล้วครับ ถ้าฝากคุณครูตรงนี้นะเดี๋ยว คุณก็
อร่อยครับ
ไหนอวยพรลุงหลงหน่อย วันเกิดลุงหลงขอให้ลุงหลง
ขอให้ลุงหลงโชคดีครับ
แล้วอะไรอีก
ขอให้ หลายล้านวิว
เดี๋ยวนะอะไรนะอะไรนะอะไรนะทำไมนะ
ปอปอปอ
ขอให้
ขอให้หลายล้านวิว
ขอให้หลายล้านวิว โอ้
ให้ลุงหลงมีความสุข ตลอดไป
ครับเรามาอยู่ที่โรงเรียนบ้านเขาวงนะครับวันนี้วันเกิดของรองประธานของธนพัฒน์นะครับเราวันนี้ ทั้ง พวกเราสองคนนะครับกับมิกกี้นะครับวันนี้ขอ คุณพระศรีนไตรนะครับช่วยดลบันดาลให้คุณหลงภาคภูมินะครับจงมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆครับ
ผมก็ขอให้เขาอยู่เย็นเป็นสุขนะครับอย่าเที่ยวไปนอกลู่นอกทางนะครับ อย่างน้อยก็ขอให้มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าวันนี้ครับแล้วก็ขอให้มีความสุขครับ Happy birthday ครับ
อภิชาหน่อย
Happy birthday ครับขอให้มีความสุขมากๆร่ำรวยร่ำรวยรวยตลอดปีตลอดชาติ
จุ๊บ
เฮงๆจุ๊บ
เอ๊
Happy Birthday มีความสุขมากๆนะคะขอให้เพลงดังทะลุสี่ล้านวิว ส่วนแบ่งด้วยนะ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับก็ขอร่วมอวยพรนะฮะกับคุณหลงภาคภูมินะครับในวันคล้ายวันเกิดวันนี้เราก็มา ทำบุญเลี้ยง เด็กกันที่โรงเรียนบ้านเขาวงนะครับจังหวัดอุทัยธานีวันนี้มาไกลแต่เห็นรอยยิ้มเห็นบรรยากาศการต้อนรับของคณะครูคณะนักเรียนก็ถือว่า สดชื่นหายเหนื่อยนะครับก็ขอให้ คุณหลงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับกิจการรุ่งเรืองร่ำรวยเป็นที่รักของ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุณหลงและครอบครัว ตลอดจนคนที่เป็นที่รักนะครับให้มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็เป็น ตัวแทน คุณความดีอย่างนี้ ในทุกๆปีไปเรื่อยๆครับ
อ๋อขอขอให้หลง มีลูกค้าเยอะๆมีเงินเยอะๆมาจ่ายลูกน้อง ถ้าถ้าหัวหน้ามีความสุขผมก็มีความสุข
ก็สุขสันต์วันเกิดขอให้มีความสุขมากๆทุกอย่าง โอเค
วันนี้
เออหลงเป็นคนเป็นคนที่รักพี่รักน้องนะครับพวกเราก็มากัน ของผมเนี่ยประมาณสามร้อยกิโลนะครับเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับ คนที่มาทุกคนเนี่ยมีจิตใจเดียวกันก็คือเพื่อนพ้องน้องพี่กัน คนน่ารักนะครับวันนี้ก็ทำอาหารมาเลี้ยงเด็กๆกันคอนเซ็ปต์เขาเลยนะครับที่ท่านผู้กำกับก็มานะครับท่าน ผู้กองก็มาด้วยกันเดี๋ยวจะมีเตะฟุตบอลนะครับวันนี้มีงานกีฬาสีกันนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆให้กับทุกๆคนนะครับเรามีเวลาก็มาทำประโยชน์กับบ้านเมืองกับสังคมนะครับ
อวยพรอวยพร ขอให้
ขอให้ โชคดี ให้มีความสุข ได้
รักใครแล้วรัก
อีกสี่คนสี่ ต่อไปพี่สอนรามจะแจกตังค์นะคะแจกตังค์ เอาไปแล้วค่ะนี่นักกีฬา หลงภาคภูมิมินิ อ้าวลืมเปิดตัวเพลงที่เป็นคำถาม อ่านี่นี่ออยธนพัฒน์มาแล้วค่ะขอมือคนโสด ขายค่ะ หรือถ่ายรูปโชว์โชว์โปรโมท เอาเอาเอา
เครื่องมันแรงเอาเสื้อมันแดง
เสื้อเป็นไงเสื้อสวยไหมเสื้อสวยไหม
ให้ทุกคนค่ะมารับพร้อมกันเลยค่ะรับรับพร้อมกันแล้วไปแบ่งใจกันเอาค่ะ รับพร้อมกัน จำรอบที่สามแล้วอ่ะ
เดินอยู่แบบนี้แล้วอ่ะ
แอน
ขามันจะขึ้นเขียวแล้วนะ
นับสาม นับสาม นับสามครั้งที่หนึ่ง
พี่ใส่เอง เดี๋ยวพี่ใส่เองฟัง โอ้ยใหญ่เกิน สี่สี่สามครับ
กองสามมา เลขที่สามมาโอ้โห ยังไม่ทันนับเลยวิ่งมาจากนู่น น้องปหกแจกไปเยอะแล้วเอา เอาปหก
ใจแม่หนูดีใจมากเลยนะลูกเนี่ย หน้าหนูดีใจแบบ โคตรตื่นเต้นเลยอ่ะ อ่าที่สองสีเขียว ครับอีกอีกหนึ่งรางวัลแล้วกันครับ มาแล้วสีเหลืองมาแล้วเว้ย ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านประธาน
ลุงเนี่ยเป็นรองประธานมูลนิธิชื่อร่มเกล้าเยาวชนในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารนะครับ
เครื่องมันแรง แต่ใจเราไม่ร้อน โอ้แม่งามงอน รอพี่ก่อนได้ไหม
นมเค้กหน้าผัดไทยครับ
ลองชิมลองชิมดูดิ รสชาติโอเค
พายุจะโหมกระหน่ำแดดจะซ้ำแผดเผาเท่าใด ก็ไม่เคยทำให้
นี่นะเอานี่ด้วย
หล่อนะหน้าตาดีนะพวกเราเนี่ย
หัวใจ ของเรานั้นถอดถอยได้เลย แม้ทางจะแสนยาวไกล ก็จะฝ่าฟันไปเหมือนเคย บอกใจของเราอย่าได้ละเลยสองรอไม่ท้อไม่ถอย เครื่องมันแรง แต่ใจเราไม่ร้อน โอ้แม่งามงอน รอพี่ก่อนได้ไหมไอ้หนุ่มบิ๊กไบค์หัวใจพระเนจรจะฝ่าฟันไปจะไม่อาทรจะร้อนหนาวเพียงใด เฮ้เฮ้ ไอ้หนุ่มบิ๊กไบค์ใจไม่เกเร ไม่เคยรวนเรหันเห จุดหมายถึงแน่นอนงามงอนไว้ใจ ไอ้หนุ่มบิ๊กไบค์ รักใครแล้วรักจริง บิ๊กไบค์หัวใจกล้าแกร่ง เครื่องจะแรงแต่ใจเราต้องนิ่ง บุกทะยานฝ่าไปใจไม่ไหวติงเพราะใจจริงรู้ว่ามีคนคอย
วิชัย กับเจสมหวัง เอส ซี พี New หรือ เอส ซี พี Thailand Channel วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณหลงภาคภูมิ
ค่ะ Happy Birthday นะคะ คุณหลง ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
และขอให้เป็นที่รักของพวกพ้องน้องพี่ตลอดไป
ขอให้ร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปนะคะ
ครับ ครับ